สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นนท์ครับ
ซีค่ะ เราสองคนจะมาแนะนำรายวิชาศาสตร์แห่งแผ่นดิน ให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ
วิชาศาสตร์แห่งแผ่นดินเป็นวิชาศึกษาทั่วไปในหมวดพลเมืองไทยพลเมืองโลกที่นิสิตชั้นปีที่หนึ่งของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทุกคนจะได้เรียน โดยนิสิตที่เรียนผ่านรายวิชานี้จะสามารถสรุปประวัติ พัฒนาการและเอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และสามารถเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของศาสตร์ต่างๆ ซึ่งเป็นที่มาของศาสตร์แห่งแผ่นดินได้
พร้อมทั้งได้ฝึกทักษะพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประกอบด้วย การทำความเข้าใจตนเองและเข้าใจผู้อื่น การคิดวิเคราะห์ การคิดและทำงานเชิงระบบ ความคิดสร้างสรรค์ การใช้ระบบสารสนเทศ ซึ่งจะทำให้นิสิตเกิดความภาคภูมิใจ และนำอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ไปใช้ในการดำเนินชีวิต รวมทั้งเกิดจิตสำนึกถึงความเป็นพลเมืองโลกด้วยค่ะ
โดยจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่ผู้เรียนได้ใช้กระบวนการคิดและลงมือกระทำจริง หรือที่เรียกว่า active learning ครับ ที่สำคัญนะครับ จะได้ฝึกการทำงานเป็นทีมร่วมกับเพื่อนๆในคณะต่างๆอีกด้วย
รายวิชานี้แบ่งการเรียนการสอนออกเป็น สาม โมดูล โมดูล หนึ่ง ตัวตนคนเกษตร โดยเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์แห่งแผ่นดิน ประวัติและพัฒนาการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รวมทั้งทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ
โมดูล สอง ผสานสามศาสตร์สู่ศาสตร์แห่งแผ่นดิน โดยเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์พระราชา ศาสตร์ชุมชน และศาสตร์สากลครับ สุดท้ายนะครับ โมดูล สาม เค ยู พร้อมสร้างสรรค์ เป็นการฝึกทักษะการคิดแล้วนำไปสู่การสร้างสรรค์ผลงาน ผ่านการทำโครงงานร่วมกันครับ
ในการเรียนการสอนนี้ เพื่อนๆจะได้เรียนผ่านบทเรียนออนไลน์ ซึ่งเนื้อหาและใบงานของแต่ละบทเรียน จะมีการอัปเดตให้เพื่อนๆทุกสัปดาห์ ผ่านระบบ EduFarm โดยล็อกอินเข้าระบบด้วยนนทรี Account ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จัดไว้ให้
ทั้งนี้เพื่อนๆสามารถจัดสรรเวลาในการเรียนและทำใบงานได้ตามความสะดวกภายในระยะเวลาที่กำหนดได้เลยนะครับ
นอกจากการเรียนในระบบ EduFarm แล้ว เพื่อนๆจะได้มีโอกาสทำโครงงานเพื่อตอบโจทย์ความต้องการ หรือแก้ไขปัญหาที่เราพบเจอ ซึ่งเป็นการฝึกการคิด การทำงานเป็นระบบ การทำงานเป็นทีม โดยมีอาจารย์ประจำกลุ่มที่จะคอยดูแลให้คำปรึกษาในการดำเนินโครงงานด้วยค่ะ
สำหรับการประเมินผลการเรียน คะแนนจะมาจากงานที่ได้รับมอบหมายในแต่ละสัปดาห์ และโครงงานที่เพื่อนๆจะทำร่วมกันครับ โดยสามารถดูรายละเอียดได้ในคอร์ส Syllabus ที่อยู่ในระบบ EduFarm สำหรับใบงานระบบจะปรากฏให้เพื่อนๆเห็นหลังจากชมคลิปเนื้อหาแต่ละบทเรียนจบลงครับ
สุดท้ายนี้ขอให้สนุกกับการเรียน และรู้จักเพื่อนใหม่จากคณะอื่นๆนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
แล้วเจอกันครับ
นนท์ทำไมเราส่งงานไม่ได้อะ
ซี เปิดดูคลิปก่อนหรือยัง ถ้ายังไม่เปิดก็จะส่งงานไม่ได้นะ ใส่ใจอะไรบ้างสิซี
ค่ะ เพื่อนคนเก่ง เกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย ทำไมส่งการบ้านไม่ได้อีกแล้ว
ก็นี่ไง หน้าจอแจ้งว่าหมดเวลาแล้ว
ทำไงดีอะ
อ๋อก็ทำใจไง คราวหลังอย่าลืมดูกำหนดส่งงานด้วยนะ
ค่ะ